ว่าเนาะบิวว่ะ
ให้ตอนอ้ายนั่งให้ในอันอันนั้นบ่อ๋อให้นำบ่
คิดค่อยนำประมาณนี้บ่
คิดค่อยแบบสงสารสิบ่หรือว่าจั่งใด
อืมโดย
โดย
เออ พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นอันนี้คือชีวิตจริงของน้องชายเพิ่นเลยเด้เอื้อย
โดย
โดย
จอนเอ้ยโดย
<laughs> แต่ยังน้อยก็น้องเฮาแล้วก็ใหญ่มาก็เป็นเฮาหั้นนะ
โดย
แม่นแม่นอันนี้แสดงจากชีวิตจริงเลย
เอฟ ซี เอฟ ซีเพิ่นว่าคือบ่าวพามีเลยพี่น้องเนาะทางน้องบิวหั้นพี่น้องเอ้ย
โดย
แม่นคล้ายๆ
ค่าย
อ่าคิ้วแล้วก็ขนตาแล้วก็ปาก
มาแล้วบิว
โดยเออไปโรงเรียนบ่ล่ะเดี๋ยวเอาเงินให้น้องเพิ่นไปซื้อขนมก่อนพี่น้องเอ้ย
แล้วก็อ่า ดัง โดย อ๋อ โดยโดยเงินให้น้องนี่
อืมข้าวกันเด้อล่ะ
โอ้เดี๋ยวย่างไปเอาอันขนมก่อนเด้อ
มาพี่น้องล่ะมาพี่ บิวมาทางหน้าอายพี่นี่ล่ะคือสิอันไหนอยู่ดอกโดยตอนนี้มอยังแล้วล่ะโอ้มหนึ่งเลยเอาไปไปสู้ๆเด้อโดย
โดยเบิ่งทางน้องชายเพิ่นไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนนี่พี่น้อง้
โอ ขี่รถรับจ้างได้นี่เนาะ
ที่รถรับส่งบ่มีตอน
โดยเวียงจ้าง
ขี่รถรับส่ง
พอเวียงจ้างให้บ่
โดย
โดย
เอาเพิ่นบ่ได้ใส่เสื้อขาวบ่ซะ
เดี๋ยวเพิ่นถือเอาหั่นเด้
เอาไปแล้วเราไปแล้ว
<laughs> ไปฮอดโรงเรียนจึงใส่มันจึงบ่เปื้อนแล้ววะโดยสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนสู่หม่องสู่บอนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยน้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อทางช่องสาวลำพรเด้อพ่อแม่พี่น้องโดยน้องมาพบมาพ้อมื้อนี้ทางสาวลำพรก็เข้ามาที่บ้านอานูนสว่างพี่น้องเอ้ยทางบ้านของน้องแดงเพิ่นพี่แหละเนาะมื้อนี้ก็มาเยี่ยมยามทางครอบครัวของอาน้องแดงแล้วก็แม่จ้อนเพิ่นพี่น้องเอ้ยโดยเนาะเนื่องจากว่าเฮาก็บ่ได้เข้ามาหาเพิ่นอ่าเป็นเวลาหลายมื้อหลายวันแล้วพี่น้องเอ้ยโดยเนาะก็คือมื้อนี้ก็มีอ่าเอื้อยใจดีพี่น้องเอ้ยอยู่ทางต่างประเทศเนาะเพิ่นก็อ่าให้ทางบ่าวพามีกับสาวลำพรมาเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยโดยเนาะเพิ่นก็ฝากเงินมาให้อ่าทางน้องแดงพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เห็นว่าทางครอบครัวของน้องแดงมื้อนั้นก็อ่าข้าวกินเบิดเนาะเพิ่นก็เลยว่าอ่าสงสารทางน้องแดงเพิ่นก็เลยฝากเงินมาให้อ่าทางบ่าวพามีกับสาวลำพรมาเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยโดยเนาะก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อเนาะที่ว่าอ่าไว้วางใจให้ทางสาวลำพรกับบ่าวพามีมาเป็นสะพานบุญให้เด้อเนาะโดยจังใดก็ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮงเด้อสุขภาพแข็งแรงร่างกายแข็งแรงเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เอื้อยได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อเนาะโดยสาธุเนาะถ้าจังใดมื้อนี้ทางสาวลำพรก็สิเข้าไปอ่าหาทางน้องแดงเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยพาพ่อแม่เขาพาพ่อแม่พี่น้องเขาไปทักทายสบายดีทางน้องสาวเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยโดยเนาะไปพี่น้องตอนนี้เราก็เข้าไปหาทางน้องแดงเพิ่นพร้อมๆกันเลยเนาะโดยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะทางสาวลำพรก็ได้เข้ามาฮอด อ่าที่บ้านโนนสว่างแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านโนนสว่างเมืองอ่าอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะมื้อนี้ก็เข้ามาทางบ้านอ่ายายจรบ้านน้องแดงพี่น้องเอ้ยโดยเนาะ เขามาหาเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยก็เป็นเวลาหลายมื้อหลายวันเติบพี่น้องเอ้ยเนื่องจากว่าเฮากลับไป อ่าเวียกงานทางอื่นเนาะก็เลยบ่ได้เข้ามาหาเพิ่นด้นพี่น้องเอ้ย ด้นพอสมควรเนาะมื้อนี้ก็เข้ามากับ อ่าน้องพามีเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ย โดยเนาะมื้อนี้ก็เข้ามาเป็นสะพานบุญให้ทางเอื้อยใจดีเพิ่นอยู่ต่างประเทศพี่น้องเอ้ย โดยเนาะ โดยสบายดีเด้อเนาะ
สบายดี
โดยสบายดีทางน้องพามีทางอ่าเอยจอน
พี่น้อง
สบายดีเอื้อยเอ้ย
โดย
น้องสาวได้
คิดฮอด
น้องสาวน้องสาวข่อยบ่โดยสบายดีน้องๆเด้อสบายดีน้องแดงโดย
นี่ฮะ นี่ก็ลูก
อ้าว
จื้ออยู่บ่ลูก
จื้อได้บ่จื้อได้บ่
ลูกจะได้ฮะ
ลูกข่อยได้นี่
เห็นแม่นะเห็นจังได
เอาสบายดีแม่ก่อนเห็นแม่เฮ็ดจังได
เอ
โดยสบายด
อ เอฟีซีจื้ออยู่บ่เนาะ
อ่ะน้องติมน้องติมสบายดี โดยเนาะบริมาดนป้างามขึ้นกว่าเก่าทางเอยจอนเพิ่นก็ได้
เลย
เขาหน้าเจ้า เป็นหมากแล้วบ่
ยัง
ยังบ่ทันได้เกิด
ไม่ได้เป็นมันมีหญ้า
มันมีหยา
เลย
โอ้บ่ได้ลกบ่
โอ้ยโรคอยู่โรคอะไม่ได้มันก็โรคมันบ่ขึ้น
โอ
กับป้าไว้หัน้
ลกอยู่ แต่ว่าลกบ่เบิดบ่หรือว่าจังใดเขาหน้า
เลย โรคบ่เบิด หญ้าหญ้ายังหลายหญ้าหลาย
หญ้าหลาย เอ
โรคบ่เดียวบ่ไหวเลี้ยวหน่อยเวลาก็ขึ้น
อ โดย โดย โอ้ทางเอยจอนเพิ่นเนาะมื้อนี้อยู่ครบหน้าครบตาบ่พอเจ้าเฮือนไปไสมื้อนี้
โดย
หัวเฮาน่ะลงวัด
โอ้ผัวลงวัดบ่มื้อนี้
อ๋อเพิ่นลงวัด
เลย
โอ้เพิ่นเป็นหยังก่อนน้องแดงเขาเอิ้นน่ะ เสรวัตร
สารวัตรอืม
เลย
คืออันแต่ละมื้อนี่อ่าพ่อน้องแดงเนี่ยบ่ได้อยู่เฮือนบ่นะ
โดย
บ่
โอ้
เพิ่นต้องลงไปวัดทุกมื้อ
ลงวัด
เลย
บ่
ที่ว่าเห็นกับแม่จอนนี่ก็เห็นอยู่
เลย
อืม
วัดบ่
เลย
อ๋อ
<laughs> เออแม่นจำได้เนาะเราเคยถามเพิ่นครั้ง
โดยโดย แม่น
เลย
หนึ่งเห็นอยู่วัด
แม่น
เลย
ว่า <laughs> ว่าว่าลงวัดแล้วไปหาเจ้าบ่
ไม่ใช่ อืมอืมลงวัดไปไปหาข่อยกับเพื่อนฟู
ว้า
โอ
เนาะพี่น้องเอ้ย
้ ที่ว่าไปพ้อกันครั้งแรกอะคืออยู่วัดเนาะ
เลย
โดย
ค่ำแล้วมาบ่น้องแดงหรือว่าอันเพิ่นนอนอยู่พุ่นเลย
บ่เพิ่นก็มา
เพิ่นก็มาโอ้
โดย
โดยโดย เข้าหน้าที่สมัยจรออกหมากออกพวงแล้วบ่
ยังยังไม่เป็นบะ
ยัง ใส่อยู่บ่พุ่นปุ๋ยหรือว่าจังใด
แต่ผู้ชอบเตียงนะ
ต้มหมากต้มหมาก
โอ้สอบเดียวกับบ่พอแล้วสอบเดียว
พอดีแหละเนาะยามเกี่ยวนี่เฮาสิมาเกี่ยวซอยเด้อน้องหลาเด้อ
โดย
เลย
บ่ได้กินข้าวใหม่พี่น้องเอ้ย
เลย
แม่น <laughs> ให้มาเกี่ยวอยู่บ่แล
ให้มาเกี่ยวอยู่บ่ <laughs>
ให้มาซอยอยู่บ่
มา
โดย
มาเลย
บ่ได้คิดฮอดบ่บ่ได้มาดน
โอ้ยกินฮอดอยู่ได้ยินใจเจ้า
จื้อได้อยู่บ่แหละ
ยื้อได้อยู่เห็นใจเจ้า
เอาชื่ออะไรเอา
เห็นใจเจ้ากอดบิวแล้วเออบิวเออเจ้าเป็นแม่ว่าก็ว่าเคยแดงบน
โอ
แม่น้องบิวได้อันนี้นะ
โทรศัพท์
้โดย
เออแม่ต้องบิว
สาวลำพรนี่แม่เฮาอันนี้นะ
แม่นแม่นแม่น
เออพาลำพร
เนาะน้องบิว
เห็นแต่เพิ่นกอดแม่ติ
น้องบิวนี่แสดงเก่งได้ไอ้จอนจะเบิ่งอยู่บ่เบิ่งลูกชายอยู่บ่น้องบิวนี่แสดงเก่งได้
ว่าก็หัวไก่แตงว่าเบิ่งโทรศัพท์ เบิ่งกับมือก็
เป็นนักแสดงได้เลย
ม่วน
ฝากเบิ่งให้ทุกมื้อเด้อน้องหลา
ม่วน
โดย
เด้อ
โดย
เลยเอ
เบิ่งทุกมื้อเบิ่ง
อ
โดย
จบแล้วก็กลับคืนเบิ่งใหม่อีกเด้อ
โดย
โดยเพิ่มยอดวิวให้อันทางน้องพามีเพิ่นแน่
โดย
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 ตอนนี้กำลังได้ อ่าสองแสนเก้าสิบแปดมื้อ
โดย
โดย
โดยนั่นแหละ น้องเพิ่นก็แสดงคักทั้งน้องบิวแล้วก็น้องสายบุญเนาะน้องเตี้ย
แม่นแม่น แม่นน้องสายบุญโดย
โดยอืม
ตอนที่แม่หนี้จากเขาบ่ได้ให้นำบ่
<laughs>
<laughs> คันในชีวิต
มือ
โดย
จริงเด้สะเอาน้อง
มือมือมือที่วิทย์นะพากันหัวไก่แตงวันนี้ไว้ก็จังไห้
เออให้น้ำบ่
อ๋อทับอิดเดี๋ยวหัว
ให้ตอนเฮา
พากันหัว
ทับอิดเดี๋ยวหัว
แม่
นั่งตอนอ้าย
มือในแทนนี่
บัดนี้อยากให้
นั่งให้ฮะบ่
ก็แม่แรมกูวู้ว่ะ
หายอยู่
เอ
พากันบิวก็
เอ
อ
แตงพากันหายหมดทุกคน
อ โดย
พากันหัวว่ะเออคักไอ้หมดเนาะบิวว่ะ
โดย ให้ตอนอ้ายนั่งให้ในอันอันนะบ่อ๋อให้นำบ่
คิดค่อยนำประมาณนี้บ่
คิดค่อยแบบสงสารสิบ่หรือว่าจังได
อืมโดย
โดย
แม่น
เออ พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นอันนี้คือชีวิตจริงของน้องชายเพิ่นเลยได้เอ้ย
โดย
โดย
จอนเอ้ยโดย
แต่ยังน้อยก็น้องเฮาแล้วก็ใหญ่มากก็เป็นเฮาอะนะ
โดย
แม่นแม่นอันนี้แสดงจากชีวิตจริงเลย
เอฟซี เอฟซีเพิ่นน่ะว่าคือบ่าวพามีเลยพี่น้องเนาะทางน้องบิวค่ะพี่น้องเอ้ย
โดย
แม่นคล้ายๆ
ค่าย
อ่าคิ้ว แล้วก็ขนตา แล้วก็ปาก
รถมาแล้วบิว
แล้วก็อ่า
โดยเออไปโรงเรียนบ่ล่ะเดี๋ยวเอาเงินให้น้องเพิ่นไปซื้อขนมก่อนพี่น้องเอ้ย
ดัง โดย อ๋อ โดยโดยเงินให้น้องนี่
อ่าข้าวกันเด้อล่ะ
โอ้เดี๋ยวย่างไปเอาอันขนมก่อนเด้อ
มาพี่น้องล่ะมาพี่ เดี๋ยวมาทางหน้าอายพี่ นี่แหละ คือสิอันไหนยีดอก โดยตอนนี้มอยังแล้วล่ะ
มหนึ่ง
โอ้มหนึ่งแหละเอาไปไปสู้ๆเด้อ โดย
โดยเบิ่งทางน้องชายเพิ่นไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนนะพี่น้อง้เอ้ย
โอ ขี่รถรับจ้างได้นี่เนาะ
ที่รถรับส่งบ่แม่จอน
โดยเขาเรียกจ้าง
ขี่รถรับส่ง
พอเวียงจ้างให้บ่
โดย
โดย
เอาเพิ่นบ่ได้ใส่เสื้อขาวบ่ซะ
ใช่อยู่
เดี๋ยวเพิ่นถือเอาหั่นเด้
เราไปแล้ว
<laughs> ไปฮอดโรงเรียนจึงใส่มันจึงบ่เปื้อนแล้ววะโดย
อุปกรณ์การเรียนเพิ่นก็มีแล้วบ่แม่จอนหรือว่าจังได
ไปแล้วน้องชายเพิ่นเนาะ
ไป
มีแล้ว
อ่าน้องอันน้องบิวค่ะ
มีแล้ว
มีแล้ว
อ๋อ
ขุดไปเมื่อเลี้ยงพาขุดไปตลาดเมื่อซื้อ
โดย
โดย
เกิบ
อันสิ่งที่เฮามักเฮามาเฮือนแม่จอนแล้วก็น้องแดงเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
คืออันอะไรที่ว่ามีก็คือมีเนาะล่ะเนาะ
โดย
อ๋อเพิ่นจะเว้าความจริงพี่น้องเอ้ยบัดข้าวได้ใช่แม่จอนมีอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
ข้าวน่ะไม่มีแล้วเบิดแหละ
เอ้าบ่มีข้าวกินบ่ซั่นน้องล่ะตอนนี้นะ
มีก็บ่หลาย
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 ใช่หาเอามาให้อ้ายเบิ่งดูค่ะ อ๋อพี่น้องเอ้ย ได้ยินแต่อันไอ้เท่เพิ่นเว้ามื้อนั้น
โดย
มี
ก็เบิ่งแหละ
มีก็บ่หลายบ่ใส่อ้ายเบิ่งดูอ๋อ
โดย
ใส่นางค่ะปินมาเบิ่งดูค่ะเบิดเท่านี้บ่ข้าวเจ้าค่ะ
บ่จะนั่นแหละ
อืมพี่น้องเอ้ยสิได้จักมื้ออันนี้เนาะ
เอ
<laughs>
อเข่าบ่
เพื่อสิได้เกี่ยวข้าวเนาะพี่น้อง
โดย โดย
เบิ่งดูค่ะสาวลำพร
โดย เส้นหลักเขายังหลายบ่
ยังเหลือหน่อยนึงเพิ่นว่าเนาะ
อ๋อยังประมาณสามโลเนาะ
แม่น
สามกิโลได้โดย
สามโล อันนี้น่ะคืออันไผซื้อมาให้มีการซื้อเองบ่ข้าวในทางนี้ ข้าวแต่พุ่นบ่
เข้าหาน่ะเบิดแล้ว
โดยโดยโอ้เจ้าก็กินนี่ที่ว่ากุ้มได้แต่หึงนะเนาะแม่จอนเนาะ
โดย
ตั้งแต่ช่วงยามแล้งนั่นพุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ๋อ คือเฮาเฮามาเนาะสาวลำพร ที่ว่ามักอันมาเฮือนน้องแดงแล้วก็
โดย
เอฟ ซี เพิ่นก็มักเบิ่งคืออันใดที่ว่าน้องเพิ่นมีแล้วก็คือมีเนาะล่ะเนาะ
แม่นแม่น
อันใดที่บ่มีน้องเพิ่นก็บ่มีพี่น้องเอ้ย
แม่น โดยแม่น
แต่ว่าสมมุติว่าคันเฮาไปนี่บางเทื่อเพิ่นว่าถึงกันสิมีอยู่เพิ่นก็บ่มีแม่นบ่
แม่นแม่น
โดย อันนี้เนี่ยตอนนี้หายคือ เขาก็ยังน้อยหนึ่งเนาะล่ะเนาะ
โดย
โอ้ โดยโดย คือแบบแต่ละมื้อเนี่ยค่ะช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงฤดูฝนเนาะแม่จอน
แม่น
โดย
น้องหลายเฮ็ดหยังแต่ละมื้อนี่ค่ะล่ะ
บางเทื่อเราก็ บางเทื่อก็ไปหางัว
ไปย่างงัว
โดย
โอ้จักโตงัวค่ะน้องหละ
งัวเราก็ตัวเดียวแล้วก็งัวเขาเลี้ยงงัวเขาแหน่
งัวตัวเดียวแล้วก็เลี้ยงงัวเพิ่นแน่
อ๋อ เลี้ยงงัวเขาเจ้า
โอ
โดย
นี่จัก้โตงัวเขาเจ้าหั่นล่ะ
สามสี่
เป็นสี่โอ้เราก็ฮู้ได้เนาะน้องแดงนี่เนาะ
สามเป็นสี่โตทั้งงัวเจ้า อืมโดย
เออลืมถามเลยชื่อไผอันนี้ฮะ
เราก็มี
บ่าวพามีโอ
ในคนนี้แหละคือไผ
้
สาวลำพร
โอ
โอ้
ยดีใจเลย้น้องสาวจือได้โดย
ดีใจดีใจอยู่ได้เลย พี่น้องเอ้ย
<laughs> โดย
หน้าตาเพิ่นก็อ่าเซาะใสขึ้นกว่าเก่าเนาะพี่น้อง
แม่นแม่น
อื ม
เป็นผู้ใหญ่ขึ้นเนาะ
แม่นเป็นผู้ใหญ่แล้วน้องแดง
รู้จัก รู้จักเว้ารู้จักความขึ้นนะนะโดย
โดยโดย โทรศัพท์ได้น้องหลาคู่มือนี่อันใช้สะดวกสบายอยู่บ่ที่ว่าอ้ายซื้อให้หรือว่าจังใด
โดย
โดย
สบายอยู่
โดยโดย <laughs> นั่นแหละเนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เข้ามามื้อนี้กับน้องแดงแล้วก็แม่จอน ยังแบบเฮฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย
โดย แม่นแม่น
กินข้าวแล้วว่าน้องหลามื้อนี้
แล้ว
ได้หยังกิน
ผัดหอย
ผัดหอย
โดย
โอ้น่าแซ่บแท้ได้ไม้ใช้ฮะ
ไปเยือง
ไปเยือง
โดย
อื
เอาอยู่ไสแม่จอน
ม
โอ้ในน้องนี่บ่
อาหารบ้านเฮาค่ำเลยพากันไปเยืองบ่นะโอ
โดย โดย
โดย
้ ก็คักแล้วเนาะ
โดย
เนี่ยบ่มีแล้วก็เนี่ยบ่มีมื้อแล้วก็โทรหาบ่เท่ บ่เท่ว่าปัจจลาบ่ว่า เออปัจจลาล่ะชื่อบ่แดงไม่เอื้อยเด้อ
<laughs>
โดย
โอ้ยสั่งสั่งผักให้ได้สั่งบ่เท่
อ๋อ
บ่มีบ่แดกกินเด้เวลากินตำหุ่งซุ่มกันมีบ่แดก
โดย โดยโดย
โดย
ไปยากกันเนาะนางเนาะ
โดย
โดย
เพื่อสิฮอดตลาดพี่น้องเอ้ย
ซื้อขนมมาฝาก ได้
ตกใจ
โดยแล้วก็ อ่ะให้น้องติง
ไปสาผู้น้อยไปใช้ลูกเจ้าให้แม่จอนน้องตูมฮะ
ไปโรงเรียน
อื
วันอาจารย์
ม ไปโรงเรียน
เรียนอยู่บ้านอาจารย์นี่ต้อง
โดย
ใกล้ก่อนแน่เนาะ
โดย
นะ
แล้วเพิ่นไปแนวใดน้องตูมนะ
เพิ่นย่างไป
โอ
อ๋อ
้ ย่างไป
โอ้ย่างไปก็
โดย
บ่ใกล้ปานใดเด้อเนาะบ้านอาจารย์ก็แต่ว่าอันน้องบิวนี่จะจะไกลก่อนแม่นบ่
อันรถถีบเจ้านี่ ขับบ่ได้บ่น้องล่ะถีบไปบ่ได้หรอกบ่
แบบตีนมันแตกเขาแบบเขาสูบแล้วมันแตก
อ้าวสร้างว่าแท้
ยังบ่ได้ซื้อใส่ซ้ำยังบ่ได้ซื้อมันไว้
อ๋อ
ก็เจ้าสูบอยู่ห้างบ่อื
บ่
เขาสูบที่นี่เด้
ม
คือสิแม่นใส่บ่
เบาเบาลอยแล้ว
ใส่
สูบ
นั่น
แตกบ่
โดย
โดย
คันสูบก็บ่อยู่ได้ค่ะมันคิวน่ะ
โดย
แม่พี่น้องเอ้ยเนาะไอ
โดย
อ่า เป็นอันสูบแล้วมันแตกบ่นาง
แม่น
อื
ต้องเปลี่ยนใส่ในบ่ใส่นอกหั้นยังดีอยู่บ่ล่ะหรือจะว่าจั่งใด
ม โดย
อืมบ่ บ่ได้ดีแตกนำกัน
แต่ประชอบ
แต่งนำกันเอ้าพี่น้องเอ้ย
แตกนำกันเบิดเลยอ้าว เนาะ จอดไว้บ่เดี๋ยวนี้หาบ่ได้ขี่บ่
บ่
บัดไปห้านนะย่างไปบ่นางบัดนี้
ย่างไปหั้นแหละ
อื
อื
ม
ม
ไปซื้อบัตรกะ
โดยโดย
ทางน้องชายเพิ่นก็ย่างไปเรียนเนาะ
น้ำ กินนี่ใช่ไหมจอนกูมื้อนี่นะยังกินบนเก่า
กินกินน้ำพุนนี่แหละฮะพักเคาะพักเคาะวานนี่เด็กก็ว่าเทว่าเทมาพระ
ล้างอยู่บ่ อื
บ่ไอ้จอน
ม
อนามัย
มันบ่ได้คิวบ่
บ่
โอ้
มันมัน
ล้างในเด้อ
บัดนี้กี้ว่าจะเคาะเมื่อนั้นฝนตกมาอีกโอ้กุยแตกเลยฟ้าเกาหัว
เอ้าพากันนั่นทำความสะอาดเด้อแม่จอนเด้อ
โดย
มื้อนั้นเฮาเฮ็ดฮอดกี่เข็บได้เฮามามื้อนั้นน่ะ
เจ้าเจ้าเสียดายน้ำเจ้าก็เอาไว้ใช้ได้หั้นนะไอ้จอนแต่
แม่น
โดย
ว่ากินน่ะต้องเฮ็ดให้มันสะอาดก่อน
แม่น
โดย
นี่นะโดย
มื้อหน้าเราก็
ว่าว่านี่ชื่อเนี่ยพักกันล่าง
หิ้วไปห้องน้ำ
โอ
แล้ว
้
โดย
นั่นแหละน้องหล่าเอ้ยพอดีว่ามันเต็มกะหิวเข้าห้องน้ำหั้นนะ
ไปแล้วแหละก็เอาแพ้ขาวห้องบานนี่ก็แล้วก็ชี้ตรง
แม่นแม่น ดีแท้หันต้มเด้อเอื้อย
โดย
ดีแท้เอามาต้มเด้อจั่งกินเด้อ
มีบ่หม้อกาหม้อนั่นน่ะน้องหล่า
หม้อกาต้มมีบ่
บ่มี
อ้าวบ่มีบ่
มีแต่หม้อแกงเนาะแม่น
โดย มีแต่หม้อแกง
อืมมีแต่หม้อแกงก็สิต้มใส่หม้อแกงกะ
ๆบ่ได้เลย
บ่ได้แล้วมันเผ็ดเนาะ
โดย
แม่นมันเผ็ด <laughs> โดยต้องแม่นหม้อกาต้มน้ำ
<laughs> แม่น
คัน
โดย
แม่น
ดีแท้ละต้มเอาเด้อเด้อโดย
โดย
คือเจ้าอันหลายคนอยู่ในครอบครัวนี่ก็มันแน่หั้นแหละ
เลย
โดย
ต้มแล้วก็เทียนไว้หั้นนะ
โดย
ต้มแล้วก็เทียนไว้
เราได้อันเพื่อนบ่ได้มาบ่เพื่อนบ่ยายพิมพ์หรือว่าพี่น้องบ่
คุณแหละ
อืมเพิ่นบ่ได้มาบ่
คุณเป็น คุณเพิ่นเพิ่นไปว่าสามมื้อเลย
บ่ได้มา <laughs> เพิ่นคาเวี
อืมบ่ได้มาลิ้นนำ
พอคุณพอดีเสียเขาอาได้สอง
ยกบ่ช่วงนี้
โอ
มื้อจับตอบอยู่หัน้
ให้สิเข้าไปหาเพิ่นอยู่ทางน้องแพรวเพิ่นก็สบายดีอยู่บ่เนาะ
อ๋อ โดย
เพิ่นมาลิ้นนำเจ้าอยู่บ่ล่ะ
บ่บ่มีเขามาบ่มีเพิ่นก็บ่ได้มา
อื ม โดยโดย โดยเนาะพี่น้องถือว่าน้องสาวก็ยังคิดฮอดอ้ายอยู่บ่กับเอื้อยลำพร
คิดฮอดคิดฮอด
คิดฮอดเบิดซุคนบ่
อยากให้มาหา
เลย
อยากให้มาหาอยู่บ่
เลย
<laughs>
อืม
คิดฮอดกะไปหากันบ่ได้เนาะคือเจ้าอยากไปหา
คิดฮอดคือกันทางนี้ก็
เลย
อ้ายก็เนาะ
เลย
มันไกลรู้จักอยู่บ่ว่าเฮือนอ้ายอยู่ไส
แม่น
บ่ฮู้
บ่ฮู้
เฮือนเอื้อยเด้ซะเคยไปบ่
บ่ฮู้
อ่าบ่เคยไปซ้ำ
<laughs> โดยเจ้าว่าทางใดจะลงซี่มึงดูหาน้องล่ะ
ไปทางใด ฮะอ่ะลองซี้เบิ่งไปทางใด
สี่มึงดู ไปทางพุ่นบ่โอ
โดย
เพราะว่าเราเคยเห็นแต่เฮามาทางนั้น
้ โดย
โดย <laughs> สิแม่นอยู่
คือน้องแดงนี่บ่ได้เคยไปไสจักเทื่อบ่แม่จอน
บ่
โอ้นอกจากอยู่แถวในเฮือนเลี้ยงงัวเบิ่นหันกันเนาะ
อ๋อ
โดย
โดย
คือเขาในบ้านนี่เคยเข้าอยู่บ่น้องล่ะ
เคยเทื่อหนึ่ง
เคยเทื่อเดียว
เจอแต่เดียว
อ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs>
<laughs> หัวซะดอก
เอ้ย
บ่ได้ไปไสอีหลีซะเจ้าหั่นเนาะล่ะเนาะ
โดย
คือแบบไปบุญไปศีลก็บ่ได้ไปบ่
ไป
ไป
ไปนำหมู่
ไปนำหมู่แต่อย่าไปได้ผู้เดียวเด้อยังแหละ
แม่นแม่นกลางค่ำกลางคืนหนึ่งบ่ให้ไปเด้อ
ไปนำแม่ก็ได้ ไปเบิ่งหมอลำเรื่องบ่
โดย
อืมเพิ่นมักเบิ่งหมอลำเรื่องซะเนาะ <laughs> โดยโดยอ่าพี่น้องเอ้ยก็อ้ายมามื้อนี้น้องหลานเนาะก็มีอ่าทางเอื้อยใจดีเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพุ่นแหละกวดเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้น้องแดงจำนวนแปดแสนกีบเนาะพี่น้องเนาะ
โด ย
อ่าให้มาเมื่อวานนี้แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ฝากมาให้น้องแดงแล้วก็น้องแพรวแต่ว่าเฮาก็สิเฮ็ดเป็นสองคลิปเนาะสารพรเนาะ
โดยแม่น
โดยเพิ่นก็ฝากมาให้น้องแดงเพิ่นก็บ่มีข้าวกินเนาะหล่ะเนาะ
โดย
เงินเจ็ดแสนพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าไปซื้อข้าวสอบหนึ่งก็เจ็ดแสนหาเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
ก็บ่ได้ฮอดสอบหนึ่งซ้ำเนาะอ่าตอนนี้เนี่ยแบบมีอยู่บ่น้องหล่ะเงินแบบในธงมีอยู่บ่เงิน
แม่น
อืมบ่
บ่มีเขา
บ่
มี
ว่า
มีเลย
โดย
ขนาดซื้อบัตรเราก็ยังบ่มี
โอ้
ซื้อบัตรก็ยังบ่มี
อืมบ่มีก็เพิ่นขอเงินในแม่เขาขอใส่เขาลูกเพิ่นเลย
อืม อ้าวเนาะ
โดย
โดย
อะไรถ้าว่าซื้อข้าวนี่ก็บ่ได้แน่เนาะพี่น้องเนาะเจ็ดแสนนี่สอบหนึ่งนี่เนาะเอ้ย
โดย
อ่าเจ็ดแสนห้าเนาะเงินจำนวนแปดแสนก็สิยังเหลืออยู่ห้าสิบพัน
แม่น
โดย
ถ้าว่าเฮาซื้ออันดำสามสิบโลสี่สิบโลนี่น่าจะได้อยู่เนาะแม่จอนเอ้ยหั่น
โดย
โดย
แหละมีมีแต่แบ่งซื้ออยู่นี่เด้อน้องหลาเด้อ
โดย
โดย
อ่ายังให้น้องหลาเก็บไว้แน่แล้วก็ซื้อข้าวซื้อน้ำนำแม่จอนเอ้ย
โดย
โดย
อ่าน้องหลาอะ
ขอบใจเด้อ
จำนวนเงินเจ็ดแสนเด้อเนาะอ่ะเอาไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำน้องหลาเอ้ย
โดย
แล้วก็ฟังเบิ่งอีแม่ไปเกี่ยวเขาไปเกี่ยวว่าอีแม่นั้นไม่เกี่ยว แล้วมา
โดย
โดย
บอกเจ้านี่
โดยโดย
คันว่าอันฮอดยามเกี่ยวข้าวแล้วไปเกี่ยวรับจ้างอยู่บ่แต่เก่า
ผมไปอยู่ก็
ไป
โอ
แล้วก็มาให้ลูก้
อืม
สามสิบแม่ก็เอาเช้าพัน
โอ้
โดยวันหนึ่ง
ไว้ซื้อของกิน
โดย
ห้าสิบ
อยู่
โดย
พันบ่
โดย
นั่นแหละแม่จอน
โดย
มาแล้วคอย
เอ้ยอายับมาใกล้ลูกดูค่ะ
มายับมายับมาบัดนี้
หักแพงกันเด้อน้องหลาเด้อกับแม่ฮะแหละ
คอยมาแต่บิดนะคอยมาแต่
โดยอ่ะนั่งอยู่นี่ก็ได้น้องละนั่งนี่ก็ได้อ่ะ
คอยมาแต่เสียมันก็ให้ลูก
พี่ มาคีกันแหละเนาะแม่จอนเนาะโดยอ่าเงินที่ว่าอันได้เงินมาก็ไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำแล้วน้องหลาเด้อ
โดย
โดย
เพื่อชุมเจ้าสิได้เกี่ยวข้าวนี่ยังบ่ได้หมากซ้ำข้าวเจ้านี่เนาะ
โดย แม่น
โดย
แม่นแม่น
โอ้ใช่แต่ข้าวงานเบิดบ่นี่
โดย
อืมโดยโดยอ่ะสุดท้ายนี่ก็ขอบบุญขอบคุณทางเอื้อยเพิ่นเด้อน้องหลาเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเนาะเอื้อยใจดีอยู่ทางต่างประเทศ
โด ย ขอบคุญขอบคุณเด้อให้เพิ่นอยู่ดีแฮงความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเด้อปรารถนาสิ่งใดขอให้เพิ่นร่ำให้รวยกว่าเก่าเด้อสาธุ
สาธุแม่น
โดยอ่าทางเอื้อยจอนก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะ
ขอบคุณขอบคุณ
โดยทางเอื้อยใจด
คือเอื้อใจดี
ี อยู่ต่างประเทศเนาะ
ไปทางประเทศ
โดยเพิ่นได้ฝากเงินมาให้ในจำนวนแปดแสนกีบ
ฝากเงินมาให้แปดแสนกีบ
โดยขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อ
อยู่ดีเหินขึ้นแห้ง
สุขภาพแข็งแรง
แข็งแห้ง
โดย
สาธ
ให้ร่ำรวยร่ำ
ุ
สาธุ
รวยเนาะ
โดย
โดยสาธ
ให้เป็นคนหูผู้ดีเด้อน้องแดงเด้อเดี๋ยวอ้ายมีโอกาสมื้อหน้ามื้อในก็จังสิเข้ามาหาใหม่น้องหล่าเอ้ย
ุ
โดย
จังใดกะมีแต่แบ่งไปซื้อข้าวซื้อน้ำเด้อน้องหล่าเด้อ
โดย
โดย
อาจังใดเฮาก็บ่รบกวนแล้วเนาะ
โดย
โดย
สบายดีเด้อ
สบายดีโอีเคเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ทางสาวลำพรกับบ่าวพามีก็ได้เข้ามาเป็นสะพานบุญ
สบายด มาหาแม่จ้าลูกแม่มามา
ให้กับเอื้อยใจดีเด้อเนาะเพิ่นก็อยู่ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้ทาง อ่าน้องแดงไว้ซื้อข้าวพี่น้องเอ้ยโดยเนาะทางเฮาก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อเนาะที่ว่า อ่า เมตตาสงสารทางครอบครัวของเอื้อยจอนและก็น้องแดงเข้ามาขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะสุขภาพแข็งแรง ร่างกายแข็งแรงเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เอื้อยได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อเนาะนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นเด้อเอ้ยนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนเนาะ เอ้ยซอยน้องแดงมาใน อ่าสำนี้เนาะก็ขอให้กลับคืนหาเอื้อยร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะเอาจังใดคลิปนี้ทางสาวลำพรก็สิขอจบคลิปไว้เพียงสำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วขอบใจ สบายดีสบายดี